สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี่กุกเกาะนะคะ วันนี้พอดีสั่งออเดอร์ไว้กับ ยายนะทุกคน เนาะไข่สดๆจากฟาร์มของ ตาชาญยายสมควรเนาะ ก็เราไปรับถึงที่เลยเอ้า บ้านตาชาญทำไมคนเยอะจัง มิน ใส่ชุดนอนเรียบร้อยแล้วไป โอ้พอลืนแล้วมาขามส้มบ่ อ๋อ เอ้าอะไรเนี่ย โอ้ยหนู เอาเสื้อไหมอ่ะ มาเนี่ย อ้าว <laughs> ถามตามินมินใส่ไปก่อน มินใส่ไปก่อนใส่ไปในถุงเลย เออผู้ ผู้ มารับไข่จ้า เอาแผงมาให้ด้วย ป้าผักสไลด์งามเลยเนอะ
อันจะมาขอว่าอันมันขอยเก็บแต่มือว่าน
โอ้ ยเฮ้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 ย
ขอยเก็บมือว่านมือตอนเก็บมันคืองามอยู่ว่าซั่นน่ะ
มาตัวมาตัว
มันก็งามอยู่เด้
ยี่สิบบาทยี่สิบบาท
โอ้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 
ยี่สิบบาท
ว้าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า
เอ่อ
อ่าบล็อกอ่าอย่างก็ลิลลี่
บล็อกโคลี่บอก
บล็อกโคลี่บล็อกโคลี่
โอ้บล็อกโคลี่บล็อก
บล็อกโคลี่
บล็อกโคลี่
กระหล่ำกระหล่ำรุ่นใหม่เลย
โอ้หัวละยี่สิบบาท
หัวละยี่สิบเลย
อ่ะเอามาประเดิมก่อนเลยหัวนั่นแหละ
หัวนี้เหรอ
หัวนั่นแหละใจ
เออหัวนี้ก็ได้ประเดิมประเดิมให้ขอบคุณมาก
ป้าเจ้าน่ะปูเป็นคู่อันเถอะนะตา
ได้ปลูกเป็น
ป้าเก่งเถอะนะเจ้าน่ะดูทุกคนขออนุญาตนะตา
ไปเอาถุงก่อนเด้อ
ป้าบล็อกโคลี่ โอ้เป็นเนาะเจ้าเนาะเนาะ เออได้ไปผัดได้ไปผัดผัดไหม นี่ โอ้โน่นเล่าเอ็ดเป็นเถอะเนาะ
อ้าโหใหญ่แต่
นั่นเหรอ
ไปได้แล้วเฮ้ยไปนึ่ง
หื
นึ่งจับแก้ว
ไม่ค่อยจะไปผัดให้เด็กๆกิน
ค่อยไปเอ็นมีปิด
ผัดมันมีระยะได้เป็นเดี๋ยวมาถูแล้วก็บอก
มีอันคอยมันมีมา
โอ้โทษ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 ป้าเอาผักช่วงตาก็เหลือมันพ่อเก็บแล้วเนาะ
กระลำหัวใหญ่ๆนะกระลำ
โอ้ ฮะ
โอ้ยแล้วโอมหวยมาอุ้มใหญ่แท้นี่มาเบิ่งมัน
กระลำหัวใหญ่ๆ
บอก
กระลำหัวละเศร้า
เออบอกใหญ่ไข่ไก่ก็ขายบัดนี้
เอาได้ขายคู่อันแล้วนะจังหวะ
เป็นที่เลย
โอ้ยอย่าไปเอาละ
นี่ตา ตา
อันไปซ้อมปั๊มมันนี้ก็จะระเบิดหลายแล้ว
ไม่เป็นอะไรเลยอาตานี่ ตรงนู้นนะอันนี้นะ
เลี้ยงไก่พัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ตัวนี้ก่อนใส่ใส่ให้ก่อน
เลี้ยงกระสู
อ่า
เอ อ
ครับ
หัวบักใหญ่
อืม
แต่จะไอ้นั้น
ยี่สิบบาทเออ
ใช่นี่เดี๋ยวเอาไข่ยายด้วย มินมิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไปไข่ตัวที่
ไปมิน มิน ฟักทองลูกโต ป๊อดเนาะพุ่นน่ะ
มะพร้าวน่ะนู่นจากบ้าน
สิบบาท
ง่ายมาทำงาน
มะพร้าวก็มี
โอ้โหมะพร้าวน่ะ
ป๊อ
มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเลือกเอาเลยนะ
ด พุ่นได้พุ่น
มึงได้เฮ้ยได้มะพร้าว
โอ้เลาะเรียบร้อยบรรตา
ยังไม่หมดเอาไม่หมดเลย
โอ้ขังเด้มึง
ปอกให้เรียบร้อย
บอกให้เรียบร้อยไปขายตลาดพรุ่งนี้
ป๊อดบอกเอาละมินเอ้ยจงใจได้ตังมาเพิ่มอีกแล้ว
นี่ลูกละสิบบาทอร่อยมากๆหวานหอมด้วย
ป๊อ ด
เรื่องน้อยนะพี่มือรัก
ก็เลือกไม่เป็นแหละเราก็แค่จะจับเอาเลยแหละ
นี่นี่พ่อเหิม
เฮิมเฮิม
พ่อ พ่อเหิมเหิม
พ่อเพิ่ม
อ๋อพอดีเอ็ดขนมบ่น่ะน่ะ
กินก็ได้
โอ้บ่พอดีเฮิมเฮิม
กินก็ได้ ผู้ที่เหิมเหิมไหนไหนไหน
ตัวเริ่มที่เฮิม
นี่ทุกคน
ตัวตัวนั้นอ่อน
มีทุกอย่าง
เอาอ่อนนะไม่เอา
มิน
ๆนี่เนื้อมันตัวนี้
ตั้งแล้วจะเฮ้อ
เอา
อ๋ออันเฮิมเฮิมบ่นั่นน่ะ
เออแต่มันก็กินดีเหมือนกันนะ
เอออันนั้นเอ็ดเขาลง
ตัวนี้อันนี้นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาจ่ายแก
ไปกินอันนี้มันนี่นะไม่ต้องเอาไปอันนั้นมันดอก
โอ้ยพุ่นน่ะ
โอ้เอาขวานเราก็ไม่ไหว
เอาเอาเงินมาร้อยหนึ่งพัด
นั่นแหละ
เห็นของตาชาติพัดเลือกก็จะได้
บาทบ่นวดสิบาทบ่ตาสั้นเลยเฮาคอยแม่
ไม่ได้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยสิบบาทลูกละสิบ
เอ อ
เลยเฮาคอยแม่มาผ่า
บาท
ผู้ได้ขายคู่อันเนาะเจ้าเนาะ
แม่นบอก นั่นล่ะ
ปลา
แล้วว่าเขาพักการเนี่ย
มีแมนมีแมนนะมี
เฮ้ย
ห้าวพันดูกว่าเขาเนี่ยนะเขาพักการแล้วได้ขายกูอันนั่นแหละโอ้
แมนกี่คานนะ มันมีแมนไหน
เออเออได้
ย
เวลามันเหลือน้อยนะ
อยู่ตาเบอ เออพอดีแล้วนี่
อายุค่อยเจ็ดสิบแล้วมันเหลือน้อยนะ
ตา
กว่าแล้ว
อันนี้ค่าไข่ยาย
เรื่องบางคนจะขายขึ้นเลยเนาะ
ทีละอันทีละอัน
โอ้นี่เนาะอันนี้บอกอันขายไข่
อันนี้ อันอันอันนี้
โอ้ย
ค่าอะไรนะบล็อกบล็อกโคลี่ตา
มันใหญ่
นี่
มะพร้าวตา
เอ้
ป้าเอาจนหมดถงแล้วเงินคอยน่ะเจ้าน่ะ
ย
ค่อยมีเฮอคืนบอก
เดี๋ยววะเปิดเปิดให้ละลายเปิดให้ละลาย
ค่อยมีนี่เนี่ย
สาธุ
ฮะตัวนี้หวานหวานหอมหอมไม่หนู
อะไรลูก
มีเฮอห้าวันนี้เอาคืนเลยจี
เอ
โอ๊ย
ร้อย
ไม่ไหวไม่ไหว
เมื่อก็กระจะยันได้ซื้อเห็น
เปิดหุ่นนั่นล้าจังหวะหุ่นน่ะ
เฮ็ดทางไหนบ้านเนี่ย
ไก่ก็มีเด้อไก่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย
สองอันนี้
ก็มีเด้อถอนขน
ฮะ
สิบ่ได้ไปส่งบ่สองอันนี้สิบ่ได้ไปส่งบ่
เรียบร้อย
บ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวค่อยยังหลามือใหญ่
นี่
ไข่ไข่แปลก
เออใคร
แบบอันไม่มีแล้วก็
เออจ่ายแล้ว
อืม
กระจายก็ใช้ถุง
ค่อยยังหลามือ
อืม
เออ
<laughs> ฮะ เออแอดมินน่ะมันจะชอบกินไข่ตุ๋น
โอ
เนี่ยเมื่อ้เช้านะเขาเอ็ดไข่ตุ๋นเมื่อตอนเช้า
อืม
ก่อนไปโรงเรียนนะตา
อืม
อืมเอ็ดไข่ตุ๋นมันก็สูดน้ำพร้อมนะไข่ตุ๋น
อันอันอันลูกแอมเขาคือเดียวได้
ไข่ตุ๋นก็
อืม
ไข่ตุ๋นก็กินง่าย
แมน
เห็นเขาซื้อไว้ยังมือแรงใครอยู่
ไปเฮาเฮาไปเบิ่งว่า มันบล็อกบล็อกเคอร์ลีหรือบล็อกโคลี่ป่ะ ว่าก็เฮาไปเบิ่ง
อันอีอันน่ะ หมกว่าอัน
อันซื้อเฮาโรงเรียนดีๆนะ
อีหมกว่าไปซื้ออะ
อ่าชื่อว่าบล็อกบล็อกโคลี่
บรอกโคลี่บ่ซื้อจริง
อ่า
อัน
แต่
เขา
อยู่
เฮาเอิญน่ะมันจะเพี้ยนไปเนาะ
มันแพงกะย่าอยู่ในเมืองมันแพงกะย่า
อ่า ไปเบิ่ง
อืม
บล็อกโคลี่
เฮาเฮา เฮากิน
เออจังหวะอีหมกมันว่าอันแพงจะได้มันว่า
แต่ว่า
แมนอยู่
อยู่ อะไรนะอยู่กรุงเทพ
โลละอันโลละเจ็ดสิบมันว่า
อยู่แมคโคร
อืม
เจ็ดสิบอยู่แถวนั้นมันแมนอยู่ดอกเฮา
อืม
เออ
นะ
มันขึ้นห้างแล้วเนาะ
เว้า
เอาไปผัด
เออเว้าเรื่องมันตะกล้วยกันยังหน่วยละเก้า
เออมันมันมันขึ้นห้างเพนเลอกระแพงเบิด
อันเว้าเรื่องว่ามัน
ไปผัด
แมนเขาพัดมันก็หลายสิ่งหลายอย่างเนาะเขาก็ดี เขาพัดปลูกเองขายเองโอ้ก็อุ่นหนุนพ่อตานั่นแหละมาว่าจะเอาแต่ไข่แล้วเจอก็เนี่ย
แต่ว่า
โอ้มัน
ก็ปรุงง่ายเลย
น่ากินมาก
ปรุงง่ายไม่ได้เจอ
ผู้ หอมแกก็พุ่นอ่ะ โอ้ <laughs> ยายเบื้องกระดอกกระดีแท้
งามหางาม
โอ้ <laughs> มินสูงเท่าจะเท่ามินแล้วนั่นนี่ เอ้ยจิ้งหรีดก็ดิจิ้งหรีดดูมะเขือแกก็มีนะทุกคน ป๊าดเนาะ พรุ่งนี้ก็จะมีไอ้ผักยอดมะระเนาะ ยอดมะระมีมะเขือมีมะพร้าวมี
มีมะเขือมีมะ
ฟักทอง เอ่อบล็อกบล็อกบล็อกโคลี่ <laughs> อะไร
บรอกโคลี
บล็อกโคลี่มันพูดไหม
มีนี่ด้วย
ตา เจ้าน่ะเอาคู่อันเถอะเนาะ
มีนี่ด้วย จะมาขายด้วย
เอ
อะไรที่มันมีในสวนน่ะเก็บไปหมดเลย
อ โอ้ได้ขายตาน่ะกันน่ะ หวายด้วยถั่วด้วยนะทุกคน ฟักทองมะพร้าวด้วยปอกไปเรียบร้อยทำแบบ
มีสะเดาด้วยมีสะเดาด้วย
หัวชะเดาก็มีปอ
เฮ้ยขึ้นปะกระเดาเมื่อวานนี่นะขึ้นไปเกาะลงมาเกาะลงมาท่าน
ยังมาให้ไม่ต้ม
มันไม่ทำอะไรลงไม่ทำอะไร
โลอยู่ท่านโล ท่านโลโลจังมา
โอ้ยเนาะเอาทุกอย่างเลยนะตาเจ้าอ่ะ
พักกันดาวอยู่ขั้นสาอัน
เขาเรียกว่าคนขยัน
มันงา
อืมคนขยันมีทุกอย่างขายอันนี้หมดก็ขายอันนี้ต่อ
คนจนคนจน
โอ้ยมันไม่ใช่คนจนละคนขยัน
ไม่ไม่ไม่
คนขี้ค้านคือสุข่อยเนี่ยซื้อกิน
ทำงานหน้าเดียวคือพระเจ้าเนี่ยเฮ็ดกรีดยาง
อืม เห็น
เอ้ยกรีดยาง คอยไปคอยไปไม่ได้กรีดยางวันนี้เขาก็เอ๊ะไปสิหรอ
ยางก็ละปิดแล้วละตาเอ้ยมันมันแรงแล้ว แมนเบือมันล่นมันเผลอแล้ว มันละเป็นเพอพุ่นน่ะโอ้ยเนาะผู้
ในในมีแต่เสียงอย่างเดียวเนี่ยมาเนี่ย
เป็นปอกมะพร้าว
เออ
มีแต่เสียงอย่างเดียวไม่ใช่กัด
หมดหน้าผักก็มีนะคะนี่ฟักทอง ต่อ อันนี้แค่จิ๊บจิ๊บบันเนี่ยตา แค่จิ๊บจิ๊บแบบฟักทองเจ้านี่น่ะ อันนี้เนี่ยแค่ประเดิมบ่
แต่บ่เดิมมันหลาย
ประเดิมอ้าวเนี่ยลูกงามแต่
เฮ้ยมาบ่ประเดิม
ฮะ โอ้ เปิด
ลูกใหญ่ขายแพง
เปิดมันก็ชมราคาแหละตาชมกับลูกมันนะลูกนะ
อ้าวไม่เป็นเลยเขาขายที่โรงแรมเจ้าได้เลยว่าเออเขากำลังหาขายที่เจ้าอ่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะเขาก็ขายชื่อแล้วก็มันมันมีงาน
อืม แม่มันหน่วยงามตาเอ้ย
ตัวมันงามเขาก็ขายแพง
อืมแม่นผู้ เออเนาะโอ้สะออนสะออน
ย่างอยู่เป็นต้านมาอืออย่างทาง
โอ้เดี๋ยว เอฟ ซี ก็เหมาช่วยเจ้าอีกแล้วนะ
อืม
อืม โอเคค่ะนี่นะมาดูผัก ตาชาญและตาโตเลยอะไรก็มีทุกอย่าง เอ้ยที่แรกว่าจะมารับแค่ไข่นะมาดูแล้วแบบสะออนมากทุกคนแต่ละอันน่ากินมากๆโอเคค่ะ
ในกระปุกงามงามปัก
กี้ไม่ใช่ว่าเขาอาบน้ำอุ่นแล้วเขาจะหนาว แล้ว
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
เขามาขอคือตู้เจอไปนี้